ก็ได้แล้ว จ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ฝากกับพี่ดาฟ้าผ้ากินคนละสาวพื้นอีกแล้วพี่น้องมาพอกันอีกแล้วโอ้ยแดงจูนพูน แดงจูนพูนสวดโมโก้ ก้อยสิสมัครน้ำลายตายบ่ มื้อนี้พี่น้องอีหลาพามากินตำหมึกกรอบจ้ะ มีขนมจีนน้ำ ผักแกมมีสลัดผักบุ้งละกันหน่อไม้สองหนอจ้ะเห็นบ่ ตำหมึกกรอบนะจ๊ะ หมึกกรอบยั่วๆจ้า ซิมคำแรกก่อน มาพี่น้องมา อืม อืมขนมจีนพี่น้องข้าวปุ้น ข้าวปุ้น อืม อืม มาแซ่บๆน้องกันพี่น้องแซ่บครับ ไม่ได้กินโดนแล้ว อืม ความอาบน้ำแล้วมักผมไปพี่น้อง อืม แซ่บ กินมาเฮ้ย
กินทำไม
แบบที่กูกูยังเขาน้ำเพลิน ต่อเลยค่ะ อือฮึอือ อืม เอาวามสิหน่อยใส่หีกู อืม นี่อืมโกกโหลดเห็นบ่ เออ ตำมือกรอบจ้ะพี่น้องแซ่บพัก หน่อใหม่กูแห้งหน่อยแห้งมาเอาของกู อืม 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 โอ้ย อืมหนวดมันพี่น้อง มองหนวดมัน แซ่บปะ อืม เข่าน้อยนึง อืม ไปหาบ จะมานั่งตะลอตะแลอยู่นี่ ให้พี่น้อง ซื้อมาอย่างโทรศัพท์ซื้อมาแล้วคนโทรมาบ่อยากหับ อืม ใส่ทั้งมือทั้ง ใส่ทั้งมือทั้งบวงพี่น้อง อืม ครับ อืม อืม ตำหมึกกรอบพี่น้องเอ้ย อืม รส อืม อืม ครับ อืม กรุบกรุบดี อ่ะ รส โอ้ยมากับเฮาแท้เนาะ อืม อืม ช่วงนี้อีหลาก็บ่ได้ค่อยลงคลิปปานใดพี่น้อง ติดธุระ แต่ แต่แล้วล่ะล่ะ ธุระทางบ้าน อืม ธุระทางบ้านกัน พ่อของพ่อเสียค่ะก็คือพ่อใหญ่พ่อปู ปูพ่อปูเสีย ถ้าถามว่าเอ้าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหยังกับอีหล่ากับเฮ็ดคลิป เกี่ยวค่ะ พ่อของพ่อเสีย แต่ละมื้อแต่ละเว้นเออ แต่ละมื้อเขาก็สิโทรมาถามข่าวถามคราวเป็นจั่งใด เฮ็ดฮอดไสเฮ็ดบุญนำฮอด ฮอดไสเผามื้อใดอิหยังจั่งใดจั่งซี้นะเออ เงินทำกำแก้วจั่งซี้แหม ก็เลยบ่ค่อยว่าง บ่ค่อยว่างลงคลิป อืม แซ่บ โอ้ย อืม กุดกุดดี อืม เผ็ดแซ่บ เบิดแล้วพี่น้องยังจะตอนหมักทั่ว เล่มก่อนใช้ได้มั้ง อืม กินแล้วก็จะไปหาล้างผมบัดนี้ อืมเผ็ด อืม อืม อ่ะ อืม เผ็ด โอเคจ้ะพี่น้องอืม สำหรับมื้อนี้อีหลาก็สิไปก่อนนะคะ ไปหาล้างผม อืมมัดผมไว้ แล้วก็จะออกไปเฮ็ดธุระข้างนอก ผู้ใดสนใจครีมพี่น้อง ครีมอีหลาครีมซอยได้เรื่องแก้สิวแก้ฝ้าสนใจทักแชทได้คือเก่าค่ะ อืมสนใจสอบถามเขามาได้เลยทักแชทแฟนเพจเขามาได้เลยสำหรับมื้อนี้อีหลาไปแล้วจ้า บายบายสวัสดีค่ะโอ้ย เผ็ดครับเมื่อเผ็ดตอนท้าย